สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ JokerZ นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว The Cloud นะครับ ใครที่ชอบเล่นเซิร์ฟแนวนี้เนี่ยก็สามารถเข้ามาในกลุ่มแล้วก็เล่นกันได้นะครับผม ส่วนใครที่ตามผมมานะครับ หรือตามคนทำคลิปหรือสตรีมเมอร์มาเนี่ยก็สามารถได้รับเป็นของตามนี้เลยนะครับผมก็หนึ่งล้าน จี ซี เลยนะ เอาไว้กดพวกโล่พวกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นกล่องเอาไว้สุ่มของ แล้วก็ส่วนของเอ่อได้อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นโล่ไม้นะ ทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของใครที่เป็นสายเติมนะครับ สามารถอุดหนุนเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโปรโมชั่น โอเค ก็เติมต้น ห้าสิบ บาทนะครับ เป็นถึงเซตสองพัน เลยนะครับ เป็นเซต dragon นะครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนของเอ่อ drop บอสอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดูนะครับ ก็จะมีบอสอยู่สามเอ่อสองอันด้วยกัน โทษที มีซูเปอร์ เอ็ม วี พี กับบอส เอ็ม วี พี เฉยๆนะครับผม ประมาณนี้ ในส่วนของตกปลาอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูด้วยนะครับ ลง detail เยอะหน่อยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งอัปเดตมานะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละมั้ง มีไม่ไม่มากนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายน่าจะเป็นราคาของนะครับ ก็เซตเจ็ดห้าเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวหัวปืนอะไรพวกนี้ก็ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ ก็ ยี่สิบห้า บาทเป็นถึง สามร้อย กว่าบาทเลยนะครับ ก็ย่อมเยาไปถึงสูงอะเนาะ ประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ The Cloud นะครับ ในส่วนของกล่องเนี่ยผมมาเปิดให้ดูนะ ก็จะมี อันนี้ก็กล่องตามผมมาหรือตามพวกคนทำคลิปมานะครับ ก็จะได้เป็นกล่อง normal กล่อง normal เนี่ยก็จะได้เป็นของ พวกเล็กๆ อะไรพวกนี้นะ เอาไว้ฟาร์มนะครับ ผมว่าเอาลงเล่นนะ น่าจะสู้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ ถ้าแบบ พูดตามจริงนะ โอเค ได้ของประมาณนี้ ผมข้ามไปเลยนะกันนะสำหรับกล่องนี้นะ เพราะไม่น่า เฮ้ย ได้พวกโล่เนี่ย โล่ก็สามารถ เอ่อ ของดี ผมบอกเลย โล่เซิร์ฟนี้นะ โอเค เฮ้ย ค้าง อย่าค้างดิ ไม่เอา ขี้เกียจตัดนะ โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนแล้วกัน ไปมากันต่อนะครับ เมื่อกี้ก็หลุดเป็นที่เรียบร้อย ดีนะ ตัดไปก่อน น่าจะนาน โอเค กล่องนี้ก็ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นกล่องแบบพวกคนตามมาอย่างเงี้ย ส่วนกล่องนี้น่าจะเติมนะครับ เป็นกล่องเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็เอาไปลงเล่นได้นะพวกนี้ นี่นี่ ของแร่เล็กอะไรอย่างเงี้ย มีราคาหมดเลยนะครับ อุ้ย ทำไมสามร้อยเนี่ย อันยี่สิบห้าบาทนะ ใช่ปะ เซ็ตหกห้าขึ้นเนี่ย ผมจำได้ อันนี้ก็โรบอท G สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ของดีนะครับผม ประมาณนี้ ขอดูราคาแป๊บนะ นี่นี่นี่ราคา เจ็ดห้าขึ้น ต้องเป็นเซตเจ็ดห้าขึ้น น่าจะยี่สิบกว่าบาท อันนี้หกห้าก็สามารถลงเล่นได้เหมือนกัน ยิงได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยลง เอ่อ ดูว่าจะเป็นเซตอะไรนะ เค rate กล่องก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับสายเติม แล้วก็กล่องแรเนี่ยก็ เติมประมาณ เอ่อ น่าจะเป็น สามร้อย บาทขึ้นไปนะครับผม ก็จะได้เป็นกล่องนี้ ก็เรามาลองดูกัน หัว จี อาร์ ถึงเจ็ดห้า อันนี้เป็น อุ้ย จะเป็นห้าร้อย ของดีปะเนี่ย นี่จะเป็น สามร้อยหรือเปล่า สามร้อยยี่สิบ golden นะ golden ถึกเจ็ดสิบอันนี้ถึกแปดสิบชัวร์นี่ไง ผมจำได้นี่ทอทอนถึกแปดสิบเหมือนกันนะ นี่นี่นี่โรบอทจีของดีนี่ เก็บไปต่อ อันนี้เป็นของเก่าหรือเปล่าปกติมัน damage เท่านี้หรอผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ไม่ค่อยได้หัวเลยว่ะ หัวเจ็ดห้า นี่นี่ของดีเจ็ดห้าเหมือนกัน นี่นี่หัวแปดศูนย์ อ้าวเจ็ดเจ็ดห้า เหมือนเมื่อก่อนจะเป็นแปดศูนย์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวขอดูหัวนี้ก่อนแล้วกันนี่นี่นี่หัวนี้ หัวนี้ถือเจ็ดสองนะครับ ประมาณนี้สำหรับการเปิดกล่องเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวผมเอ่อให้ดูนะว่า สองพัน เนี่ยจะถึงเท่าไหร่นะครับ สองพัน เนี่ยถึงเก้าสิบห้าเลยนะครับก็สมราคาเนาะ สำหรับปืนอยู่ไหน ปืน สองพัน คืนนี้เหรอ ผมว่านี้ไม่น่าใช่ปืน สองพัน หรือเปล่าอ๋อใช่ใช่นี่มันปืนกลนี่ สองพัน ไม่มี วี เอส หรอครับไม่แน่ใจนะ อ่าเราต่อไปอันนี้เป็นเซตพันนะครับเซตพันเนี่ยจะถึกประมาณเก้าสิบนะครับต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะ แอดมินให้แต่กลผมมาเนี่ย โอเคต่อไปนะครับจะเป็นเซตเอ่อห้าร้อยนะครับกับเอ้ยเติมสามร้อยได้เลยนะไม่มีห้าร้อยนะ สามร้อยเป็นเซตนี้ ถึกเจ็ดห้านะครับก็คือแปดสิบน่าจะถึกกว่าสามร้อยนะเนาะประมาณนี้นะครับ ของมีดอะไรต่างๆเนี่ยก็ damage เขาไม่ค่อยเล่นกันอยู่แล้วนะมีด นี่เดี๋ยวเราตกปลาให้ดูนะครับสำหรับการตกปลาเนี่ยเบ็ดนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะเป็นเบ็ดเนี่ยเออน่าจะใส่เติมเท่านั้นนะที่จะได้นะครับตอนนี้นะสำหรับแอดมินที่บอกนะหนึ่งคันเนี่ยสามารถตกได้ประมาณสิบห้านาทีนะครับหรือประมาณหกสิบครั้งนะครับผมประมาณนี้นะ ของ craft เนี่ยผมลืมบอกกดตัว P เนี่ยสามารถ craft ของได้เหมือนกันนะครับของและกดตัว L เนี่ยสามารถรับของเป็นของพรีเมียมสำหรับคนมีพรีเมียมเท่านั้นนะครับ เอ่อน่าจะหมดแล้วนะสำหรับการรับของเนี่ย ตัว O อ๋อตัว O ตัว L เหมือนกันนะ อันนี้ของธรรมดานี่อันนี้กดตัว L ของพรีเมียมนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้รับไปเลย ก็เปิดเล่นๆไป โอเคสำหรับกล่องอุ้ยทำไมมันเป็นหมอกๆงี้วะ เอฟเฟกต์ควันเหรอ อุ้ยเท่ว่ะ มานี้เดี๋ยวเราไปตกปลาให้ดูนะครับ เบ็ดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสามารถได้มายังไงนะแต่เขาบอกว่าต้องเติมถึงจะได้เบ็ดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราตกปลาให้ดูใครที่ชอบตกปลาเนี่ยสามารถมาตกกันได้นะตรงนี้ ฮึบ มันตกไงวะตกงี้นะ ฮึบ ฮึบ ตกดิเฮ้ย เฮ้ยต้องมีเหยื่อก่อนนี่ว่าอะไรของกูวะลืมลืมไม่มีเบ็ดแต่ไม่มีเหยื่อมีเบ็ดแต่ไม่มีเหยื่อ งงเลยทีนี้แป๊บนึงนะ ขอหาเหยื่อแป๊บ ขอหาเหยื่อแป๊บ อืม เหยื่อเนี่ยมีหรือเปล่า ไม่มีเอ้ยเนี่ยเหยื่อโอเคไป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 เสียเวลานิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวลงยิงให้ดูนะครับไม่ต้องรีบนะใครที่แบบไม่อยากดูรายละเอียดอะไรเงี้ยก็สามารถกอไปดูได้นะครับ เป็นพวกฟาร์มบอสหรือว่าเป็นพวกยิงนะ ตกป่ะ นี่ ฮึบ นี่ ก็รอสักนิดนึงแล้วกันเนาะเราสักรอบนึงกันนะเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันจะได้อะไรนะครับ สักครู่ ไปแต่ตกปลานานอยู่นะเนี่ยสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ แต่ละรอบนะครับ นี่นะ อุ้ย ของดีได้บัตร จี ซี นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปฟาร์มบอสให้ดู ก่อนไปฟาร์มนะครับ เราก็จะมาโปรโมทเว็บนิดหน่อยนะครับผมก็ใครที่เข้าเว็บมาแล้วนะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ใครที่อยากขี้เกียจเข้ากลุ่มนะก็สามารถมาดาวน์โหลดตรงนี้ได้ แล้วก็พวกจัดอันดับอะไรพวกนี้นะ แล้วก็เข้ามากันได้ แล้วจะเนอทำไม แล้วก็พวกรายชื่อตัวละครนะฮะที่ถูกแบนนะ ก็สามารถเข้ามาดูในนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเติมเงินเนี่ย ก็ คิว อาร์ Code ช่วยคุณได้นะครับผม ประมาณนี้ นี่สร้าง คิว อาร์ Code ได้เลย สมมติเติม ห้าสิบ บาทอย่างเงี้ย นี่นะ แล้วเขาจะมี คิว อาร์ Code ให้ ตอนนี้ส่วนพวก Wallet อะไรเงี้ย น่าจะเติมกับแอดมินนะครับ โอเค โค้ดอย่างเงี้ย ใครที่เอ่ออยากได้โค้ดก็ทักไปขอแอดมินนะ ตามนี้ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสุ่มไอเทมนะครับ เกี่ยวกับในเว็บนะ ก็ ticket เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเอามาจากไหนนะครับ ลองสุ่มไปก่อนนะ ใช้ อ๋อ ใช้ จี ซี แล้วก็ใช้ โอ้โห แพงอยู่นะนี่ สิบรอบไปเลย พอปะวะ พอพอ โอ้ย ระบบแม่งเท่ว่ะ เฮ้ย ระบบเท่จริง ระบบเท่จริง ชอบเลย โอ้ย ระบบนี้ผมไม่เคย ไม่ค่อยเห็นเลยนะ นะ จากใจเลย มา สิบรอบได้อะไรบ้าง มาดูกัน โอ้โห โอ้โห เสียงดังมาก ขอโทษทีนะครับทุกคน ก็เป็นพวกกล่องนะ ส่วนใหญ่ บัตร จี ซี อย่างเงี้ย โล่ นี่หัวอะไรนะ หัว หัวกากหรือเปล่า ประมาณนี้สำหรับ เอ่อ สุ่มกล่องนะครับผม สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ดูกัน มาดูกันนะครับว่าฟาร์มบอสเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ มันจะมีฟาร์มบอสพรีเมียมนะครับ กับฟาร์มบอสธรรมดานะ ตอนนี้ผมอยู่พรีเมียมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันนะ แต่แนวเซิร์ฟเดอะคาวเนี่ยพรีเมียมน่าจะดีกว่าหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน โอ้ขึ้นได้อีกไอ้บอส เอ้ยครับ สองชุดน่าจะตายนะสำหรับปืนสองพัน ปืนสองพันก็ฟาร์มนานอยู่นะนี่ ได้เป็นพวก เอส พี อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปยิงได้เหมือนกันนะครับ มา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  มาฟาร์มสักนิดหน่อยนะ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ฟาร์มบอสเนี่ย คนดูน่าเบื่อหมด โอเค เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง อะไรเนี่ย นี่ของไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมว่า เริ่มนี้ปั๊มยาวิ่งแล้ววิ่งไม่ได้นะครับผม ประมาณนี้นะ ประมาณนี้บอสไม่เยอะมาก เหมือนจะมีบอส เอ็ม วี พี แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไหนเลย บอส เอ็ม วี พี อยู่ตรงนู้นแน่เลย ชัวร์ป้าบ จากทรงอะ ผมจำได้อยู่ หรือเปล่า หรืออยู่ฝั่งซ้าย เออ น่าอยู่ตรงนั้นแหละมั้ง พวกบอส เอ็ม วี พี ผมว่ามันน่าจะ drop ของดีอะ พวกบอส เอ็ม วี พี นะครับ บอสนี้มันเป็นบอสกึ่มๆอะ drop ของแบบขี้หมา ขอดูก่อนแล้วกันนะ ว่ามันจะอยู่ตรงไหน แอดมินน่าจะทำฟังก์ชัน dev ให้ด้วยนะ โถ่เว้ย อยู่ตรงไหนแน่ อยู่ตรงไหนแน่ เหมือนคนตอนนี้จะยังไม่มากันนะครับ สี่โมงนะ เด็กๆน่าจะเลิกเรียนกำลังกลับบ้านอะไรเงี้ย กำลังแวะกินข้าว ส่วนเราก็อยู่แต่บ้าน ทำงาน เหมือนบอส เอ็ม วี พี จะไม่อยู่แถวนี้นะ มาดูแป๊บ เราต้องไปหาขึ้นรถเอานะ เราวิ่งจะหมดอีก โอ้ย ถ้าบอสตบหลายตัวก็ มองเท่งเหมือนนั่นเลย โลทำอะไรกับบอสไม่ได้ ตั้งตู้แม่งเลย ตรงนี้แหละ ตั้งดิ ตู้ ลูกพ่อ ตั้งให้กูหน่อย เออ แล้วก็โดดขึ้นเอา ปั๊บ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  ชุดเดียวหายอยู่ แค่ ผมว่าบอส เอ็ม วี พี ยังไงก็ดีกว่าว่ะ แต่ผมไม่เจอเลยนะ ไม่เจอบอส เอ็ม วี พี เลย เราถอนตู้แล้วก็เดี๋ยวไปยิงกันดีกว่านะครับ น่าจะน่าเบื่อกันแล้วนะ คิดว่าข้างบนจะมีคนไหม ผมว่ามีชัวร์ หน้าเราเนี่ยแหละ มา มาหน่อยเว้ยหนุ่ม ปึ๊บ ไม่ตีนะครับ เรียกว่าเม็ดเดียวเอาเรื่อง นี่ปืน damage เท่าไหร่ไม่รู้ สามร้อย ของเราสามร้อยนะ ของเขาสองร้อยห้าสิบ ความถึกเท่ากันนะครับ แต่เราไม่มีตู้อะดิประเด็นนะ ตอนนี้คนก็ไม่ไม่เยอะนะ เพราะว่ามันมันยังไม่ถึงเวลาที่ ที่กำหนดนะ ปกติคนมาประมาณ เอ่อหกโมงนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ ตอนนี้ก็คือเที่ยงนะ เฮ้ยไม่ใช่เที่ยง ประมาณสี่โมงนะครับ เมื่อกี้เหมือนมีคนยิงเรา ใต้ตีนหรือเปล่า ไม่ได้เปิดเสียงดังซะด้วย เดี๋ยวก็มีคนลงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะ คนเซิร์ฟนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ เท่าที่ผมรู้ เพิ่มเสียงแป๊บ ไม่มีคน ตอนนี้ อ๋อ ใช้ Max เอส พี จะ มีเสียงตีนปะ ไม่ได้ยินเสียงตีนเลยนะทุกคน คิดว่ามันอยู่ไหน ได้ยินเสียงตีนละ หน้าเราเลย ไม่ใช่ มารอเพื่อนหรือเปล่า เตะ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  ผมว่าอยู่อยู่ใต้ตีนเรานี่แหละ มันน่าจะขอบมานะครับ นะ ขอฟังก่อน ยังไงก็ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เสียงมันอยู่ตรงเนี้ย หรือว่าอยู่ห้องกล่องวะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ โอเค อยู่ อยู่บันไดแดงนะครับ เสียง มันน่าจะรอเพื่อนหรือเปล่า นี่ไงโรบอทจีน่าจะอยู่หน้าตึก จริงด้วย ครับ เดี๋ยวก็จะดังๆหน่อยนะทุกคน ปกติผมไม่เปิดเสียงเกมดังขนาดนี้ มาเด้ ครับ เข้ามา มึงเจ๋งมึงก็เข้ามา ไอ้หนุ่ม ฟังเราไปก่อน เล่นบวกกันเหรอ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่
Champion of New Earth.
ผมว่าของจริง ของจริงเขาเล่นกันอย่างนี้ครับ สุดหล่อ <laughs> อิ่มอะบอกเลย งานนี้ งานนี้ต้องดีด เนี่ยถึก หกห้าเท่ากันนะครับ ขายออกเหมือนกันนะ สิบบาท ยี่สิบบาทเนี่ย ผมบอกให้ เอาไว้ ขออนุญาตดิสก่อนแล้วกัน ไปกันต่อ เริ่มมีคนมาแล้วนะ มันพวกใหม่อะใช่ปะตอนแรกเป็นโจ๊กเกอร์อย่างเดียว อันนี้น่าจะเป็นในแบ็คมา ผมไม่ได้เอานี่มาด้วยว่ะมาที่ตู้ ตั้งไว้แถวนี้แล้วกัน อยู่บนหัวเราเนี่ยทุกคน น่าจะสองตัวนะ โอ้ เกือบต้องขี้เฮียดีนะสเต็ปเราช่ำชองอ่ะ เก็บเพื่อนก่อน เกือบตายเมื่อกี้ นิดเดียวเอง เพื่อเราดีกว่าครับ อ๋อจะไม่โดนหัวเม็ดเดียวนะ ฟังเพลงนี้ก็สวยดิ ผมวิ่งไปตามบทเพลง โอ้ ไอ้เชี่ยเอ้ยทำไมมันซ่อนเซตหรอวะ บอกเลย รอบเนี้ยไม่มีพลาดเว้ย ผมเอาเจ็ดห้าลงแล้วกันนะตอนนี้ ไปค่อยๆไปอ่ะ ไปห้องกล่องไปนู่นไปนี่ เจ็ดห้าก็ไม่ต่างนะผมว่า ครับ เอ้า บนหัวเต็มเลยนะ ผมบอกเลย เยอะมากอ่ะ สองสามตัวได้อ่ะ ครับ มันไม่ใช่ตัวเดฟนะที่ผมเล่นอะทำไมมันมีพวกไอ้นี่อยู่วะ เฮ้ยมันขึ้นกันแล้ว งานนี้พี่นัว ไป โอ้เกือบตาย โอ้โห เออ ไม่ไหวจริงว่ะทุกคน เอาไงดีวะ ต้องเอาเซตใหญ่ลงเหรอ เฮ้ยเขาห้ามเซตใหญ่ลงนี่หว่า ลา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  โอ้โห มาถึงแม่งเอากันเลยนะ สำหรับเซิร์ฟนี้ เปลี่ยนแบบกันบ้างนะครับทุกคน แบบเดิมๆน่าเบื่อ ผมบอกเลย ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนกันบ้างวะ นี่มัน เฮ้ย ทำไมมันดูเงียบเหงาจังวะ เดินมั่วซั่วไม่ได้นะครับ เซิร์ฟนี้ ตายนะ เออบ้านสองชั้นน่าจะเคลียร์แล้วนะ เราต้องไปตรงอื่นบ้าง บ้านข้างหลังก็เคลียร์ ผมไปโพสได้อยู่ วิ่งไปไปบ้านสองชั้น เอ้ย บ้านแดงก่อน แล้วกัน ไปเว้ย ค่อยไปนะครับ ใจเย็น เริ่มแนวนี้ เล่นยาก เอ้า กระตุก โอ้ นึกว่าอะไร ครับ ไม่อยู่ฝั่งนู้นกันหรือเปล่า ต้องดูให้หมด เอ้ย เหมือนเห็น น่าคนอยู่บ้านสองชั้นตัวหนึ่งเปล่า เออ จริงด้วย บ้านสองชั้นมีตัวหนึ่ง ถ้าเราเดินไปเราตายนะเนี่ย เรียบร้อย ไปหนึ่งศพ หนึ่งศพหนึ่งคิว ครับ มันน่าจะอยู่ตรงไหนกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เราไปเก็บของกันดีกว่านะ อันนี้ต้องมีเก็บของไว้ ไปไป โอ้โห โอ้โห มันยิงผมโดนสามนัดติด ผมเดินลงมาแล้ววัดวัดเวทกับไก่อะ ว่าใคร รุ่นใหญ่กว่ากันนะครับ อยู่แล้วเป็นผมนะ รุ่นใหญ่กว่า มาไวกว่านะครับ เฮ้ยตอนนี้โลช่องเดียวเองว่ะ เฮ้ย มีคนอยู่ใต้บ้านมันเอ้ยใต้บ้านเรา ไอไอไออาร์ไนเนี่ยโคตรคมเลย ยิงผมอะ อย่างเวอร์อะ เออเราถอดนี้ก่อนแล้วกัน ไปเว้ย ด่วนมันอยู่ไหน นั่นนะเจอผม โอ้ ดูมันเอาดิ เชี่ยมีแต่คนคม โอ้โห ว่าตายอ่ะโผล่ไปอ่ะ โผล่ไปมีตายชัวร์ เอ่อค่อยๆแล้วกัน เรียกว่าสายแคมปิ้งไว้เราอะ เหมือนมีคนมาใต้บ้านเรานะหรือเปล่า พยายามจะมานะแต่ก็มาไม่ได้ เสียงแม่งดังจริง มันจะมีคนรู้แล้วเราอยู่นี่ เอ๊ะ ขยับเหลี่ยมหน่อยได้ไหม นี่ไง เอาไปหนึ่งหัว โอ้ย ผมเหมือนกันนะเนี่ยอัศนะ ถ้าลอยเขาอะ เดี๋ยวจัดให้อีกจัดให้อีก ปึ๊บ หายไปแล้ว หายไปไหนไม่รู้ เอ่อ มีคนจะพยายามยิงเราหรือเปล่า แคมป์แต่นี่แหละเดินไปก็ตายเฮียไปทำไม จริงไหมทุกคน เดินไปเท่ากับตาย นี่ไอ้นั่นก่อนเลยอะบอกเลย เจออะโปรเทคมึงหมดมึงโดน เฮ้ยมีคนมาหาเรา นี่มาหาเราเต็มเลย ตายแน่ งานนี้มีแต่คำว่าตาย โหดูมันเล็งเราดิ เอาไปก่อนหนึ่งคิว ขึ้นมามึงขึ้นมามึงก็ตายเอาไหมล่ะไอ้หนุ่ม ก็ลองขึ้นมาดู โหมาหลายตัวด้วย อืม จบเจ้าไม่เล่าหรือนะ แค่นี้นะจ๊ะ บอกเลย ขออนุญาตเอาคืนหมด บอกแล้วใส่แคมปิ้งเนี่ยต้องยศให้อัศนะ เฮ้ยโรบอทจีของดีนะเนี่ยบอกให้ งานเนี้ยต้องมีดิส แต่ขอดูลาดเราก่อนนะครับ มีคนมาใต้ใต้ตีนเรา ไก่น้อย งานนี้เพียต้องมาเว้ย อะไรหนุ่ม จะมาหาพี่บ่ ยากหน่อยเด้อ อย่ามาอยู่แถวนี้เด้อ ตายเด้อ อุ๊ย ก็มีรุ่นใหญ่อยู่บ้าง ขอเปลี่ยนเลย อุ้ย เอ๊ะรุ่นใหญ่มาหาเรา นี่ถึงเท่าไหร่ไม่รู้ เจ็ดสิบ อุ้ย ขอเปลี่ยนเลย <laughs> อัดตัวพัง อัดตัวพัง อุ้ย มีงานอิ่มมะเนี่ยบอกให้ หัวอะไรเนี่ย โอ้ หัวกับหมา อัดตัวมันก็พังแล้วเพื่อน บอกให้ ไหนมีใครอีกไหมจ๊ะ เหมือนจะไม่มีนะ แถวนี้ แต่ปืนผมไม่โคตรดังอะ เสียงอะ คนมาอีกแล้ว อันนี้กูจะดิ้นเมื่อไหร่ มาดิ มามึงตายนะ ไอ้หนุ่ม เฮ้ยครับ เอ้า อย่ารูดกันเองซะแล้ว มา มันรูดกันเองซะแล้ว มาดิ ตายนะจ๊ะ มาทีละตัว ผมบอกให้ เฮ้ย งานนี้ต้องมีสามช่องเว้ย อันนี้ไม่ดีกว่า มันขึ้นมา มีใต้ตีนเราตัวหนึ่ง มันขึ้นมา บอกเลย กูไม่มีทางแคมป์เว้ย
クールアメージング。
เอ้ย กูไม่มีทางดันเว้ย ดันเธอตายอ่ะ โอ้แต่ปืนที่เชี่ยนั่นแม่งรัวมาก ปืนโกลเด้น หาก่อนนะ ลองขี่อ่ะ เจอแล้วตัวหนึ่ง เห็นกล้องแป๊บ เฮ้ย เชี่ยยังไม่โดน ไม่รู้อ่ะ งานดีแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์นะครับ เจอกันคลิปแล้วต่อไปนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ดีได้ชัวร์ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็บ๊ายบายนะครับ